สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบเอ็ด นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะและก็คิดว่าพี่น้องหลายท่านคงจะหยุดนะคะเนื่องจากว่าเป็นการหยุดชดเชยนะคะวันรัฐธรรมนูญนะคะวันที่สิบนั่นเองค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันไม่หยุดทำงานก็แล้วแต่นะคะพี่น้องนะพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะขอกำลังใจให้กับคุณป้าหมอหน่อยนะจ๊ะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดติดตามด้วยฝากติดตามช่อง Facebook ให้หน่อยนะคะช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับช่อง Facebook นะคะเราจะดูในช่อง YouTube ก็ได้เราจะไปดูในช่องของ Facebook ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นพิเศษนะคะดูดวงไพ่ยิปซีนะคะชัดเจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรวมนะคะสองเก้าเก้าแถมภาพมงคลมงคลนำโชคนะคะ ของคุณเบลล่าด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะสนใจทักมานะหมดเขตวันที่สิบห้าธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋านะยังไงก็จองกันมาด้วยนะโอเคเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะใบแรกขึ้นราชินีรวยหรือเปล่าคะพี่น้องวันอาทิตย์อ่าเริ่มรวยละเริ่มมีตังละเริ่มที่จะเป็นราชินีละนะคะไพ่ตัวตนบอกแบบนี้นะคะในวันพรุ่งนี้หลายท่านยังคงทำงานเนาะยังคงเคลียร์งานนะและดูว่าราคางานไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบนะคะมีมีการแย่งซีนกันมีการขัดแย้งกันกับบริวารหน่อยหนึ่งสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพี่น้องวันอาทิตย์เราคอยรอจังหวะรอโอกาสนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะหรือรอในส่วนของการขยับขยายในส่วนของกิจการก็ได้นะคะสำหรับเอ่อไปเอ่อเก้าถ้วยนะคะและก็พี่น้องวันอาทิตย์ขานะระมัดระวังนะ ในเรื่องของสุขภาพนะเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องโดยเฉพาะในกระดูกส่วนหลังทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะระมัดระวังเป็นอย่างดีป้าหมอจะทำนายแค่เคล็ดให้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยนะขึ้นสิบดาบนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสน่ห์จันไรไม่มีนะคะจบเริ่มต้นใหม่นะคะตัวตนขึ้นไพ่ดีไพ่สรุปไม่ค่อยจะดีย้ำเน้นในเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเลขสามห้าแล้วก็เก้าหนึ่ง สามห้าเก้าหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนสองถ้วยคู่ขึ้นนะคะอ่าโชคดีในเรื่องของคนรักโชคดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอคู่แท้นี่อย่างนี้นะคะอ่าโชคดีในบริวารนะคนรักนะอย่างนี้นะประคับประคองค่อยๆเดินนะคะค่อยๆย่องเดินนะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจจะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องคะเรื่องของการเงินเงินทุนถือว่าดีเยี่ยมยังคงมีเครดิตอยู่สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะในในวันพรุ่งนี้ป้าหมอถือว่าเยี่ยมได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะนะคะฉลองในส่วนของกิจการการงานหุ้นส่วนย่อมได้นะคะในวันพรุ่งนี้จะหุ้นส่วนกับใครก็โอเคเลยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะเพราะว่าไพ่สองถ้วยขึ้นสามถ้วยนะคะอ่าหรือไม่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ เอ่อในลักษณะของการเฉลิมฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นโดยรวมแล้วพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดีเยี่ยมค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขคู่รักคนรักของเราค่ะหรือมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสองสี่แล้วก็ห้าสาม สองสี่ห้าสามค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้นจักรพรรดิยังคงเหนื่อยยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะแต่ขึ้นจักรพรรดินั้น The Emperor นะคะควบคุมได้นะคะนำทัพได้เป็นอย่างดีนะคะมีปัญหาแก้ได้พี่น้องวันอังคารนะคะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของการงานกิจการนะคะวางแผนอะไรไว้ในหัวเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการให้ลงมือทำได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออลงมือทำได้เลยนะคะเห็นไหมคะขึ้นไพ่งานดีเยี่ยมกิจการดีเยี่ยมการเรียนดีเยี่ยมสอบงานเอาไว้มีโอกาสสอบติดสูงนี่ไงนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารถือว่าเด่นเหมือนกันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่เก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง สี่เก้า ห้าหนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนั้นขึ้นไพ่ The Sun พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ปาฏิหาริย์เกิดนะคะกับพี่น้องวันพุธกลางวันนะแต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องค่ะหน้าหัวห้อยหัวทิ่มเชียวนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องค่ะนะอย่าเป็นคนที่คิดเยอะตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะเดินทางไกลนะคะนั่นหมายความว่าอาจจะโยกย้ายในหน้าที่การงานนะคะหรือสอบงานแล้วไปอยู่ไกลๆแล้วก็มีความกังวลนะคะไม่อยากที่จะไปหรือประมาณนั้นต้องจากคนรักหรืออย่างไรเนี่ยพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยถ้าเราไปแล้วดีโอเคนะคะต้องไปส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยนะคะขึ้นไพ่ The Sun นั้นป้าหมอว่าใครที่นอยๆกับคนรักอยู่ก็ถ้าเกิดมันจะจบหรือจากมันก็จากกันด้วยดีนะคะนะถ้าขึ้นไพ่แปดแปดถ้วยคู่กับ The Sun นะทำนายในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยหนึ่งนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวัน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานั่นเองค่ะความฝันก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้าแล้วก็สองแปด หนึ่งเก้า สองแปดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะคะขึ้นอ้าว Devil นะคะในวันพรุ่งนี้อย่าเกิดความโลภนะคะอย่าลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องขาเนาะดูว่าจะไม่โอเคนะคะขึ้นซาตานนะลงทุนลงหุ้นก็ไม่ค่อยโอเคระมัดระวังเรื่องของคำพูดระมัดระวังเรื่องของ อ่าชู้สาวความรักความสัมพันธ์นะคะส่วนเรื่องเงินดีเยี่ยมนะคะเออนั่นหมายความว่ารอเงินอยู่ก็จะมีเงินสดเข้ามือนะคะพี่น้องค่ะเก้าเหรียญนะค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะเม็ดเงินเนาะรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการนะรอลูกค้าอยู่ก็มีออเดอร์รัวๆนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเรานั่นเองนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าเก้าหก หนึ่งห้าเก้าหกค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะขึ้น Tower นะคะขึ้น Tower นั้นระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารนะคะในบ้านในช่องนะคะบริวารในที่ทำงานนะคะระมัดระวังอุบัติเหตุนะขึ้นสี่ดาบอีกต่างหากนะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะในบ้านในช่องในไซต์งานเหมือนกันฉะนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ให้นึกถึงไพ่ Tower ไว้และสี่ดาบนั่นหมายความว่าให้เรานิ่งนอนนิ่งๆนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวพี่น้องวันพฤหัสบดีมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะแก้ไขได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อนะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านะอ่าเป็นแบบนั้นกันเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งหกนะคะแล้วก็สี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ดค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์เซ็งจังนะคะเซ็งเบื่อจังนะคะกับชีวิตนะคะพี่น้องค่ะเนาะเออยังไงแล้วเนี่ยมีคนมอบถ้วยให้ให้ด้วยความรักความสัมพันธ์หรือมีคนให้การช่วยเหลือเขารับๆหน่อยนึงนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็อย่าใจร้อนใจด่วนใจเดียวนะคะอย่าบ้าพลังนะคะพี่น้องถ้าเป็นหัวหน้าเขาเดี๋ยวลูกน้องหนีหมดนะในส่วนของครอบครัวก็ยังสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋านะในวันพรุ่งนี้เรื่องของอารมณ์เป็นหลักค่ะนะคะอย่าเซ็งค่ะลุกขึ้นมาค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนมอบให้ส่งให้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขสี่ห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันกลุ้มจังนะคะอย่ากลุ้มนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะน่าเครียดนอนไม่หลับนะคะสุขภาพก็ไม่ค่อยที่จะดีคิดการวางแผนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ลงมือทำค่ะประสบความสำเร็จดังที่คิดนะคะพี่น้องคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันเสาร์อย่างดีเลยการงานเลื่อนขั้นเลื่อนเป็น step เลยนะคะพี่น้องคะนะมีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานพี่น้องวันเสาร์อย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดล่วงหน้าอย่าคิดถึงอนาคตมันไกลมากนักนะคะพี่น้องคะทำปัจจุบันให้ดีค่ะและก็จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นณขณะนี้ค่ะนะคะอ่ะว่าอย่างนั้นเตือนกันหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราหรือเกิดจากเซนส์พิเศษของเรานะคะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลขเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ห้าแปดค่ะเก้าหนึ่งห้าแปดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีมีเงินเข้ามือนะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ